มียกสองอีก เฮ้ย
รีบไปกับข้า
ข้าไม่ไป
ไป
อย่า สวงเอ๋อข้าหนีไปก่อนนะเจ้าระวังตัวด้วยล่ะไปแล้วเข้าเร็วๆๆหนีแบบแมนๆอย่าให้
ท่านพี่ ท่านพี่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นอะไรไหม
เจ้าไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
แล้วเจ้าล่ะฮะ
ไม่เป็นไร
วาย หูหยิน เจ้านี่เจ้าเล่ห์ร้ายกาจจริงๆนะ ฮะ เมื่อครู่เจ้าตั้งใจจะทำให้ตัวเองบาดเจ็บเปลี่ยนชุดกับฟางอีแล้วก็ลอยข้ามาฆ่าฟางอี
นั่นสิฟางอีเป็นคนในลัทธิของเจ้าเหตุใดต้องโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ เพราะว่านาง มั่วโลกีกับท่านประมุข
ฮะ จริงอะ เหรอ
หูหยินข้ากับท่านประมุขไม่ได้ทำอะไรแกทั้งนั้น
และเจ้าฝึกวรยุทธ์อะไรกับเขาในห้องลับ
ท่านประมุขบอกว่าเขาฝึกคัมภีร์มังกรเทพไร้เทียมทานมาหลายปีธาตุหยางบริสุทธิ์ในร่างกายไม่ได้ระบายออกไป จะส่งผลให้เส้นเลือดในกายแตกซ่านจนตาย ต้องปรับธาตุหยินหยาง กับหญิงพรหมจรรย์ เพื่อให้ธาตุบริสุทธิ์ ไหลเวียนสะดวก ดังนั้น ท่านประมุขเลยให้ข้า
เดี๋ยวขอแทรกนิด ข้ามีคำถามอ่ะ ท่านประมุขต้องการปรับธาตุหยินหยางแล้วทำไมไม่ไปหาฮูหยินทำไมต้องมาหาเจ้าอ่ะ อ๋อข้ารู้แล้วเพราะฮูหยินไม่ใช่สาวพรหมจรรย์อุ๊ย คิดซะว่าข้าไม่ได้พูดแล้วกันนะ
ตอนที่หูหยินเคาะประตู ข้ากับท่านประมุขเพิ่งจะเข้าไป เขาบอกกับท่านประมุขว่า ร่างกายของข้า ได้มอบให้เสี่ยวเป่าไปแล้ว
ฮะ ไม่ใช่นะถึงข้าจะอยากได้เจ้ามากแต่ข้าก็ยังไม่ได้เจ้านะโอ้เจ้าอย่าพูดจาซีซัวสิพูดแบบนี้มันทำลายภาพลักษณ์อันสูงส่งของข้าที่อยู่ในใจของสวงเอ๋อนะ
แน่นอนว่าข้าโกหกท่านประมุข พอท่านประมุขได้ฟัง ก็ไม่ได้ให้ข้าช่วยเขาฝึกวรยุทธ์อีก
ที่เจ้าพูด เป็นจริงทุกคำ
เป็นจริงทุกคำครับ
ไม่ได้ถามเจ้า
อุ้ย
ตอบหูหยินเป็นจริงทุกคำ
เห็นไหมล่ะ
เอาละ ถือว่าข้าผิดที่โทษเจ้า เมื่อครู่ ก็ถือว่าเสี่ยวเป่ามีน้ำใจต่อเจ้า ถึงได้ช่วยชีวิตเจ้า
หูหยินได้โปรด อย่าฆ่าเสี่ยวเป่าเลย
เว้ยเสี่ยวเป่า
จ๋า
ข้าขอถาม เมื่อครู่ที่เจ้าบอกว่า ฆ่าข้าไม่ลง เป็นคำพูดที่มาจากใจจริงของเจ้าหรือว่าเพราะเจ้าดูออกแต่แรกว่าคนที่นอนอยู่คือฟางอีเลยตั้งใจพูดแบบนั้นให้ข้าได้ยิน
ว้าวสวรรค์ได้ประทานสิ่งที่ดีที่สุดในใต้หล้าสองอย่างให้กับฮูหยิน หนึ่งก็คือความงามอีกหนึ่งคือสติปัญญาว้าวความงามของฮูหยินเพลิดพริ้งเพียงนี้สติปัญญาสูงส่งขนาดนี้เทพธิดาบนสวรรค์ก็เทียบเคียงไม่ได้ <laughs> ข้าน้อยน่ะโง่เขลาขนาดนี้จะเดาความคิดของฮูหยินออกได้ยังไงกันเพราะฉะนั้นคำพูดเมื่อครู่ของข้าน้อยออกมาจากใจจริงอย่างแน่นอน
หากจะให้ไว้ชีวิตเจ้า ต้องเอาพระสูตร42บทอีก6เล่มที่เหลือมาไถ่โทษ เจ้าจะยอมทำหรือไม่
ข้ายอมทำอยู่แล้วถ้าข้าน้อยเอาพระสูตร42บทอีก6เล่มที่เหลือมาให้ไม่ได้ก็ยินดีที่จะอยู่ข้างกายฮูหยินไปตลอดชีวิตเลยจะเป็นทาสรับใช้ฮูหยินแบบแนบชิดติดตัวเลยล่ะ
ใครจะให้เจ้ามาเป็นข้ารับใช้ติดตัวข้า
เอา
เจ้าตั้งใจหาพระสูตร42บทมาให้ข้าเถอะ
ข้าน้อยรับบัญชา
ท่านพี่
ฮะ
พวกเราควรออกไปจากที่นี่ก่อนหรือเปล่า
โอ้จริงด้วยนะงั้นพวกเราขึ้นขบวนเถอะนะ <laughs> มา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  มา อ๋อ อ้าวฮูหยิน ไม่ไปเหรอ ท่าน อ๋อฮูหยิน ขาท่านคงจะบาดเจ็บใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่เหรอข้าดูออกนะตอนที่แม่นางบูบาดเจ็บเท้าบวมเหมือนท่านเป๊ะเลยใหญ่ขนาดนี้ ท่านเป็นอะไรมากเปล่าขอข้าดูได้มา
นั่นสิหูหยินเสี่ยวเป่าพูดถูกตอนแรกเจ้าอาจจะไม่รู้สึกอะไรหากเจ้าลุกขึ้นมาจะต้องปวดจนเกินทนแน่ๆ
เออ ถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกใจที่จะให้ข้าดูงั้นให้สวงเอ๋อดูนะเจ้าช่วยดูฮูหยินหน่อยสิ
ได้ค่ะ เมื่อครู่จะคิดจะฆ่าสามีของข้าท่านพี่
ฮะ
ควรจัดการนานยังไงดี
อ๋อมานี่มานี่มานี่ขยับไม่ได้แล้วนี่ <laughs> อืมเฮ้
เจ้าฆ่าข้าซะเถอะ
ฮูหยินท่านประมุขสุขสมดังเทพเจ้าอายุยืนดังเทพสวรรค์คงนึกไม่ถึงว่าจะมีวันนี้ละสิใช่ไหมฮึ
วันนี้ข้าโชคไม่ดี ถึงต้องตกอยู่ในกำมือของพวกเจ้า ข้าขอแค่อย่างเดียว ฆ่าข้าให้ตายในครั้งเดียว
ข้าตายในครั้งเดียวนั่นมันให้เกียรติเจ้าเกินไป <laughs> ขอสัม